อุ้ยสวยมาก คือเราเคยเห็นแต่ตอนกลางวันนะ พอเห็นแบบ feel กลางคืนคือสวยมาก ไปเสลี่ยงไป เดี๋ยวจะตบปากอีกให้ดูเป็นขวัญตา
อันนี้เราต้องไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
เที่ยวตรงวัดอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน เดี๋ยวทำไมเดินอย่างนี้
อิ่ม
เดี๋ยวเราไปล่องเรือกัน
อะไรวะ
ผักตบ
พักตบ
เฮ้ยดูอลังการมากเลยอ่ะ
หลามากเลยอ่ะ
ไม่ใส่ผิดชุดอ่ะเราใส่ชุดไม่นี่มาเนี่ยมันจะกินอะไร
เองไม่ตามเรียนไปหน่อยสิ
มันจะร้อนมันจะร้อน ไปเสลี่ยงไป เดี๋ยวจะตบปากอีกให้ดูเป็นขวัญตา
อันนี้เราต้องไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ ล่องเรือเที่ยวอยุธยาบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เรามาช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ เราจะเห็นวัดตอนกลางคืนที่แบบแสงสวยมาก แล้วก็จะเห็น feel อีก feel หนึ่งบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ที่สำคัญเรืออย่างดีเลยนี่มีที่นั่งสวยๆนี่ ตรงนู้นก็จะมี ที่นั่งเป็นแบบอย่างดีเลยนะคะ คนอะไรสวยจัง <laughs> ยอตัวเองก็เป็นฮะ
ตัวเองก็เป็นเหรอ
เออเล่นเองตบเองไง แนะนำนะใครอยากล่องเรือชมวิวชมวัดแบบนี้บรรยากาศดีมากเลยแนะนำให้มานะคะ
เอาดาวเรือดับ
เอา ว่ายน้ำว่ายน้ำครับ
พูดเหมือนว่ายน้ำเป็นนะ
เมื่อเจ้านางเสด็จเยือนอยุธยา เป็นยังไงบ้างชาวไทย
เออ
ขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
คุยกับใคร
อุ้ยสวยมากเฮ้ยแบบสวยจริงๆ คือเราเคยเห็นแต่ตอนกลางวันนะ พอเห็นแบบ feel กลางคืนคือสวยมาก เหมือนเรามาย้อนอดีตเลยเนาะ ได้ feel อีก feel หนึ่งนะ ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งถ้าเราแบบมาแล้วก็ขับรถแล้วก็จอดก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ถ้าเรานั่งเรือชมก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมากเลย อยุธยาเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ
อ่า
คือแบบมีวัดเก่าแก่โบราณ มีที่เที่ยวสวยๆเยอะแยะเลย แล้วก็มีบรรยากาศชิลๆริมน้ำด้วยชอบมากเลยเนี่ย ข้างหน้าเราเขาเรียกว่าโบสถ์คริสต์นะคะ ตอนกลางคืนสวยมาก
ชื่อบทอะไร
ฮะ
ชื่อบทอะไร
โบสถ์คริสต์ เขาเรียกโบสถ์อะไรนะ
ซังโยเซฟ
ซันโยเซฟ โบสถ์นักบุญซันโยเซฟ บางละจันบางละจัน
เอ้ยสิงห์บุรีที่อยุธยาน้อง
ฉันอยู่ในยุคอยุธยาฉันต้องเป็นแม่หญิงแน่เลยเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ ฉันจำได้ มาแล้วอ่ะ มันมาคร่าวๆแล้วอ่ะ ฉันเป็นแม่หญิงแล้ว มีท่าล้อมรอบฉันอยู่เลย ตบหัวที เข้าสู่โลกปัจจุบันเป็นดาวฟินเวอร์กลับมาแล้ว
บรรยากาศกลางคืนดีมากเลย
คือเรามาเราได้เห็นถึงกับ บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
อ่า ต้องลองมานะครับ ล่องเรือเที่ยวอยุธยากลางคืน
มารอบหน้าต้องใส่ชุดไทยมา
อ่าใส่ใส่ชุดไทยที่สวยมากเลย
จะเป็น แม่หญิงกาลเกตเลย
แม่หญิงกาลเกต
ตอนนี้เป็นแม่หญิงดาวฟินเวอร์ไปก่อน แต่ถ้าใส่ชุดไทยมาจะเป็นแม่หญิงกาลเกต
โอเค เดี๋ยวเรากลับแล้ว เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยตำรวจค่ะ ทำให้ข้ามีความสุขเดี๋ยวนี้ โอ้โห รวดแรงๆโอ้